โอ้โห น่ารักจังเลย อากาศเย็น ลมหนาว ลมหนาวมา ดูสิเนี่ย นอนกอด นั่งกอดตุ๊กตา ดูขาน้อยๆของเขาสิ เอ๊ะ นั่งกอดตุ๊กตาเหรอลูก เออ อากาศเย็นเหรอครับ วิเศษครับลูก ง่วงแล้วเหรอ จะนอนแล้วใช่ไหม ง่วงแล้ว โอ้ย ง่วงนอนแล้วครับ จะนอนแล้วครับ นั่งได้สักพักแล้ว จะนอนแล้ว <laughs> เออ ขาขยับเห็นไหมคะ ขาขยับ อืม เก่งมากลูก ขยับ ขยับขาลูก เออ นี่เห็นไหม นี่ นี่ เขาเอาคืนได้นะคะ ขาเนี่ยเขาดึงคืนได้ เห็นไหม เขาดึงคืนได้ เก่งมาก นี่ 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 เขารู้นะคะ เขาสัม เนี่ย เขา เอ่อ สัมผัสได้นะคะ เนี่ย ดึงคืนได้ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเยอะ ทำให้เขาเดินไม่ได้นะคะ เป็นด้าน เอ่อ คอด้านหลังกระดูกเคลื่อนนะคะ ตรงคอด้านหลังนะกระดูกเคลื่อน ไม่รู้ว่าน้องไปเจออุบัติเหตุอะไรมาเนาะ ตอนเล็กๆกันนะคะ ทำให้น้องเนี่ยเดินไม่ได้ แต่ขาเนี่ยเขามีความรู้สึกนะ นี่ มีความรู้สึกนะคะ โอ้ย ไปนอนไปดีกว่า นอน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 นะ